ชื่อวิชาดาบที่สร้างขึ้นใหม่คือดาบผู้พิทักษ์ใช่หรือไม่ ใช่ ขอแสดงความยินดีระบบยอมรับในระดับสูงสุดของคุณ และได้สร้างวิชาดาบเฉพาะตัวของคุณเป็น skill ใหม่ สร้าง skill ดาบใหม่ ดาบผู้พิทักษ์ระดับ S สำเร็จแล้ว เพิ่มประสิทธิภาพ skill ดาบและการเคลื่อนที่ 50% เนื่องจากบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ระบบมอบโบนัสสถานะ 10 แต้มให้คุณ ระบบหวังว่าคุณจะเดินบนเส้นทางแห่งดาบต่อไป ขอแสดงความยินดีได้รับความเข้าใจในดาบระดับ S จากระบบ ความเข้าใจในดาบระดับ S สิทธิ์แห่งการค้นคว้าที่มีเฉพาะผู้เข้าใจในวิชาดาบระดับสูง ปลดล็อกข้อจำกัดการเรียนรู้ skill ดาบทั้งหมด ปลดล็อกข้อจำกัดการใช้ดาบทุกชนิด เพื่อประสิทธิภาพ skill ดาบทั้งหมดอีก 50% ชาติที่แล้วใช้เวลามากกว่า 10 ปีกว่าจะได้มา รู้หมดแล้วทำให้เร็วขึ้นจริงๆ คงมีค่าตัวสูงขึ้นเยอะแน่เลย แต่ว่านะจำนวน monster มีจำกัดใช่ไหม นี่เตรียมมาเยอะขนาดไหนกันแน่ ได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว อยากออกไปแล้ว จะออกได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายเองหรือไม่ก็ฆ่าให้หมด ถ้างั้นคำตอบก็ชัดเจนแล้ว ฆ่าให้หมดไปเลย บ้าไปแล้วจัดการหมดจริงๆเหรอ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การสอบภาคปฏิบัติ น่าทึ่งจริงๆ รักษาคนเจ็บที่รับผิดชอบจนหายดี ไม่ต้องดูอันดับการสอบครั้งนี้แล้วล่ะ คงเป็นอย่างนั้น หลายวันต่อมาสำนักงานใหญ่เฮกซากอน คีฮยอนของเราต้องได้ที่หนึ่งในรุ่นนี้แน่นอน แน่นอนครับ เราทุ่มเทฝึกฝนคีฮยอนมาขนาดไหน คราวนี้ไม่ใช่พายแต่เฮกซากอนของเราจะได้ที่หนึ่ง เอ๋สมาคมฮันเตอร์เกาหลีขอแสดงความยินดีที่หนึ่งอันซูโฮ ปาร์คยง คังเทฮยอน นี่มันอะไรกัน อันซูโฮ คือใคร คีฮยอนของเราอยู่ไหน หัวหน้ากิลโทรมาครับ ครับ หัวหน้าทีมอันซูโฮครับ ผมควรโทรมาแสดงความยินดีทันทีที่เห็นประกาศ แต่มีงานเยอะมากเลยได้เพิ่งโทรหา ขอแสดงความยินดีกับการสอบผ่านครับ คุณซูโฮ ไม่ใช่แค่สอบผ่านแต่ได้ที่หนึ่งด้วย คุณทำให้ผมประหลาดใจหลายครั้งแล้วนะ ขอบคุณครับ เป็นเพราะหัวหน้าทีมทั้งนั้น ผมทำอะไรครับ เป็นความสามารถของคุณซูโฮต่างหาก ต้องขอบคุณคุณด้วย เราจับคนโกงได้เยอะมาก ได้ยินว่ามีคนใช้ skill buff กันเยอะ เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนต่อไป กฎการสอบคงต้องเข้มงวดขึ้น ดีแล้วครับ การสอบต้องยุติธรรม คุณซูโฮ อาจจะไม่เหมาะสม จะถามทันทีหลังสอบผ่าน แต่คุณยังคงต้องการเข้าร่วมสมาคมฮันเตอร์อยู่ไหมครับ อาจจะอยู่กิลด์สักพักครับ ผมตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผมจะเข้าสมาคมฮันเตอร์แน่นอน ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวจะแจ้งกำหนดการรับสมัคร รบกวนด้วยครับ งั้นผมขอวางสายก่อนนะครับ ถึงจะยุ่งก็อย่าลืมทานข้าวนะครับ คุณซูโฮก็ทานอาหารให้อร่อยนะครับ งั้นไปกินข้าวดีกว่า น้ำเสียงดูเหนื่อยๆนะ มีอะไรหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นคงจะมีโทรศัพท์จากที่นั่นด้วย ไม่ธรรมดาเลยสินะ ครับ อันซูโฮครับ คิมซูเอค่ะ ขอแสดงความยินดีกับการสอบผ่านนะคะ คุณซูโฮ โอนเงินตามสัญญาแล้วค่ะ สมแล้วที่เป็นกิลด์ใหญ่จัดการเรื่องงานเร็วมาก เรื่องนี้นะคะ คุณสนใจมาอยู่กิลด์เน็กซัสไหมคะ เราจะให้ข้อเสนอที่ดีกว่ากิลด์อื่นๆแน่นอน งั้นเหรอครับ จะให้ได้แค่ไหนครับ เราจะตอบสนองทุกความต้องการของคุณ คุณซูโฮเป็นนักเรียนทุนของสถาบันเรา โดยเฉพาะตอนนี้คุณได้ที่หนึ่งด้วยการเจรจาคงง่ายขึ้น ในเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วจะคุยกันตอนนี้เลยไหมคะ แต่วันนี้มีธุระส่วนตัว จะตรวจสอบตารางแล้วติดต่อกลับไปนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ผมเป็นนักเรียนทุนของ Nexus การเข้า Nexus คงดีกว่าที่อื่นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ จะจัดตารางให้สะดวกที่สุด อย่าเพิ่งไปคุยกับที่อื่นนะคะ ฮ่าฮ่าเข้าใจแล้วครับ งั้นเจอกันคราวหน้านะครับ เย้ เฮ้ ดูตื่นเต้นมากเลยนะ ได้ยินหมดแล้ว มาถึงแล้วครับ ขอบคุณครับ สอบผ่านแล้วได้ใบอนุญาตแล้ว รับเงินมัดจำแล้ว ที่เหลือก็คือเพิ่มเลเวล ซื้อของที่จำเป็นหมดแล้ว เหลือแค่ซื้ออาวุธเท่านั้น ร้านที่คนพลุ่งพล่านคงไม่มีของที่ต้องการ เลยตั้งใจมาที่ร้านในซอยเล็กๆแบบนี้ หวังว่าจะมีนะ สวัสดีครับเจ้าของร้าน มาหาซื้ออะไรเหรอ ผมเป็นฮันเตอร์ได้ไม่นานกำลังมองหาอาวุธที่ใช้งานง่ายๆอยู่ครับ พวกที่อยู่ตรงโน้นราคาถูกหน่อย ขอบคุณครับ โอ้โห ดูฝุ่นจับสิ อาวุธระดับต่ำส่วนใหญ่ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าอาวุธทุกชิ้นที่ตรวจสอบไม่ได้จะเป็นของไร้ค่า อาวุธบางชนิดต้องผ่านขั้นตอนการปลดปล่อยก่อนถึงจะกลายเป็นอาวุธที่แท้จริง อาวุธแบบนั้นมักจะแผ่พลังขอร้องให้มีคนมาพบเจอ แต่คงไม่มีผู้เล่นที่สามารถรู้ได้ในสถานที่แบบนี้หรอก การตรวจจับพลังเวทเริ่มทำงาน เจอแล้ว ถ้าเจ้าของร้านรู้คุณค่าที่แท้จริงของดาบเล่มนี้ในภายหลัง เขาคงเสียใจที่ขายถูกแน่ๆ งั้นเริ่มกันเลย กำลังป้อนพลังเวทให้ จิตสำนึกของกำลังฟื้นฟู เอื้อ เริ่มการกลืนกิน ความเร็วในการดูดพลังเวทเร็วมาก เอื้อ เอื้อ เฮ้อ เฮ้อ ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดคงถูกดูดพลังจนหมดแล้วเป็นลม ต้องมีพลังเวทอย่างน้อย100ถึงจะปลุกมันได้ ถึงจะใช้ตอนนี้ไม่ได้ แต่อีกไม่นานต้องเป็นประโยชน์แน่ รีบเพิ่มเลเวลแล้วปลุกเจ้านี่ให้ตื่นเร็วๆ ครับโจจินครับ คุณโจจินฮวีผู้สื่อข่าว BPS ใช่ไหมครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมอันซูโฮครับ ครับ คุณอันซูโฮ แต่คุณเป็นใคร ผู้ได้ที่หนึ่งในการสอบฮันเตอร์ ใช่ครับ และผมก็เป็นคนเดียวที่ผ่านเกณฑ์ที่ไม่เคยถูกบันทึกที่สถานีชินโดลิมเมื่อเร็วๆนี้ด้วย อะไรนะ เหตุการณ์ที่ชินโดลิมน่ะเหรอ เดี๋ยวก่อน นั่นหมายความว่าคุณผ่านเกณฑ์ที่ไม่เคยถูกบันทึกก่อนได้ใบอนุญาตฮันเตอร์งั้นเหรอ สัตว์ประหลาดตัวจริงเลย ขอถามได้ไหมครับว่าทำไมถึงติดต่อผมเป็นพิเศษ ผมเจอบล็อกของคุณในตอนหาข้อมูล คุณเคยเขียนบทความที่เกี่ยวกับพวกที่เรียกว่าลูกคนรวย แต่คุณก็ยังทำงานนักข่าวที่ยากลำบาก ผมคิดว่าเพราะคุณมีความภูมิใจในอาชีพสูงมาก ต่อไปผมมีหลายเรื่องที่อยากจะทำ คงมีเรื่องราวให้เขียนข่าวเยอะ สนใจเป็นนักข่าวประจำตัวผมไหมครับ อยากได้นักข่าวลูกคนรวยมาเป็นลูกน้องงั้นเหรอ ไอ้คนประหลาดที่คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ ผมเข้าใจสิ่งที่คุณพูด ถึงผมจะเป็นนักข่าวที่กระหายสกู๊ป การเข้าหาแบบนี้มันน่ารำคาญนะ ผมไม่คิดจะเป็นลูกน้องใคร สิ่งที่ผมต้องการคือ partner ที่ยอดเยี่ยมครับ partner ที่ยอดเยี่ยมเหรอ คุยกันตรงๆเถอะ ที่พูดแบบนี้ดูเหมือนจะใช้กลอุบายเพื่อขึ้นค่าตัวก่อนเข้ากิลด์สินะ ก็ไม่ผิดทีเดียวแต่ไม่ใช่การขึ้นค่าตัว ผมต้องการสร้างชื่อเสียงมากกว่า ผมตั้งใจจะเป็นข้าราชการครับ ข้าราชการ หมายถึงสมาคมฮันเตอร์เหรอ ผมไม่เข้าใจ ที่อยากดังผ่านสื่อของผม ก็เพื่อเข้ากิลด์ใหญ่ไม่ใช่เหรอ แล้วจู่ๆมาบอกว่าจะเป็นฮันเตอร์ข้าราชการล้อเล่นใช่ไหม ไม่ได้ล้อเล่นครับ ผมจะเข้าสมาคมและทำงานภาคสนาม หรือว่าคุณซูโฮก็เป็นลูกคนรวย ที่ทำงานเป็นงานอดิเรกและต้องการเกียรติยศ ไม่ครับ ผมเป็นเด็กกำพร้าจากเกตที่คนมักพูดถึง เลยสนใจเรื่องประโยชน์สาธารณะ และการกำจัดเกตคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตผม นี่มัน เอาจริงเหรอเนี่ย มีคนประหลาดเยอะจนสับสนไปหมด แต่ช่างมันเถอะ เฮ้อ ครับ เข้าใจความหมายของคุณแล้ว แต่ขอปฏิเสธการเป็นนักข่าวประจำตัวนะครับ ผมจะเขียนข่าวที่ผมอยากเขียน งั้นมาพนันกันไหมครับ พนัน ดูเหมือนต้องสร้างความเชื่อมั่นให้คุณนักข่าวก่อน ผมเป็นฮันเตอร์ การพิสูจน์ด้วยความสามารถน่าจะได้ วันนี้ผมจะบุกหอคอยแห่งการท้าทายคนเดียว หอคอยที่แม้แต่เป็นปาร์ตี้ก็ยังไม่สามารถผ่านได้ จะไปคนเดียว ใช่ครับ ขนาดนี้น่าจะทำให้คุณนักข่าวใจอ่อนได้ ถ้าผมทำสำเร็จ ช่วยมาเป็นนักข่าวประจำตัวและนักข่าวส่วนตัวให้ผมด้วยนะครับ